รอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊กวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับช้างชรานะครับจะบอกว่าช้างเข้าสู่วัยชรามีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือเรื่องของอายุนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยช้างเลี้ยงในประเทศไทยนะครับจะมีทะเบียนประวัติที่เป็นทะเบียนประจำตัวเขานะครับเราเรียกว่าตั๋วรูปพรรณนะครับโดยในอดีตเนี่ยตั๋วรูปพรรณก็จะลงระบุแค่วันที่ขึ้นทะเบียนไม่ใช่วันเกิดนะครับโดยปกติในอดีตเนี่ยตามกฎหมายนะครับการขึ้นทะเบียนรูปพรรณช้างเนี่ยต้องช่วงอายุย่างเข้าปีที่แปดนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะเป็นช่วงอายุที่เจ้าของช้างสามารถไปขึ้นทะเบียนได้โดยที่อาจจะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าวันเดือนปีเกิดช่วงไหนนะครับทีนี้ช่วงวัยที่เหมาะสมกับการเกษียณหรือเป็นช้างชราเนี่ยเราดูจากหนึ่งอายุเราใช้เกณฑ์อยู่ที่ประมาณหกสิบปีนะครับเหมือนคนเลยนะครับห้าสิบ หกสิบแต่โดยปกติเราก็บอกว่าขอหกสิบแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าช้างที่อยู่ในช่วงวัยสี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบต่อไปถึงหกสิบบางเชือกเนี่ยก็ยังแข็งแรงแต่ทีนี้พอถึงอายุหกสิบเนี่ยมันก็ยังมีเกณฑ์อื่นๆนะครับที่ทำให้เราจะต้องจำแนกออกมาว่าเขาเนี่ยควรที่จะเป็นช้างในกลุ่มเกษียณอายุหรือเป็นช้างกลุ่มชรานะครับเราจะสังเกตขอบใบหูด้านบนนะครับถ้าเป็นช้างที่มีอายุมากๆเนี่ยเขาก็จะม้วนลงมานะครับม้วนตั้งแต่ตรงโคนใบหูนะครับไล่ไปยันเกือบจนถึง ขอบปลายใบหูการที่ใบหูฉีกเป็นริ้วนะครับสีผิวของร่างกายที่มีการตกกระหรือแม้แต่เหี่ยวย่นนะครับลักษณะของขอบตาหรือเบ้าตาก็อาจจะลึกโบลงไปนะครับตรงขมับนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ายุบลงไปจนเห็นโครงสร้างของกะโหลกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย สีของผิวสีของใบหูสีของตาลักษณะของผิวหนังนะครับอันนี้ก็จะบ่งบอกถึงสุขภาพแล้วก็บ่งบอกถึงอายุของช้างได้เราสามารถที่จะเปรียบเทียบได้กับช้างเชือกอื่นๆนะครับว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์อายุประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับช้างชราของเรานะครับเชือกแรกนะครับอันนี้เป็นช้างพังหรือช้างเพศเมียที่น่าจะมีอายุมากที่สุดของเรานะครับน่าจะอายุมากกว่าแปดสิบปีชื่อช้างแม่นุชหรือพังนุชนะครับช้างพังนุชเนี่ยน่าจะเคยเป็นช้างลากไม้มาก่อนนะครับแล้วก็เมื่อสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็มาอยู่ที่ปางช้างแม่สา นะครับมาทำงานเป็นช้างพานักท่องเที่ยวนั่งหลังนะครับเที่ยวป่าก็อยู่กันมาค่อนข้างจะยาวนานนะครับตอนนี้ก็อยู่ในศูนย์ดูแลช้างสูงอายุหรือช้างชราของเรานิสัยโดยปกติเนี่ยช้างที่เคยทำงานชักลากไม้หรือช้างที่เคยทำงานแบบโดดเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเอ่อเป็นมิตรกับผู้คนสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างเชือกนี้ถือว่ายังเป็นช้างที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะต้องระวังนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้มากเชือกต่อไปนะครับลักษณะร่างกายเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากพังนุชเล็กน้อยนะครับอันนี้ชื่อพังช่วยหรือแม่บุญช่วยนะครับช้างเชือกนี้เนี่ยก็เคยเป็นช้างที่ทำงานกับปางช้างแม่สามาอย่างยาวนานเช่นเดียวกันนะครับสภาพร่างกายบ่งบอกว่าอายุยังน้อยกว่าพังนุชพอสมควรนะครับช้างเชือกนี้เนี่ยเป็นช้างที่เคยมีปัญหางวงอ่อนแรงนะครับซึ่งก็บ่งชี้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าใช้งานมานานนะครับอวัยวะต่างๆก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพไปเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาได้รับอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาในส่วนของการได้รับการกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่านะครับแต่พอมาอยู่ช้างชรานะครับวันดีคืนดีเขาก็เป็นสภาวะงวงอ่อนแรงเราสามารถที่จะรักษาจนสามารถที่จะกลับมาใช้งวงกินอาหารดูดน้ำได้ตามปกติเราจะสังเกตว่าพังบุญช่วยนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเราก็ดูแลเขาเหมือนกับช้างชราเชือกอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพังบุญช่วยนะครับตอนนี้อายุน่าจะประมาณสักหกสิบไม่ถึงหกสิบห้าก็ถือว่าเป็นช้างชราที่อาจจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีถ้าเราดูแลดีก็อยู่ได้อีกเป็นสิบ สิบปีนะครับ พังสมนึกนะครับพังสมนึกเนี่ยลักษณะของเขานะครับลักษณะสีผิวก็จะค่อนข้างเข้มลักษณะของผิวหนังก็ยังมีความชุ่มชื้นที่มากกว่าช้างสองเชือกนะครับช้างสมนึกเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ที่เคยให้ลูกที่ปางช้างแม่สามาแล้วนะครับสามเชือกนะครับเพราะฉะนั้นช้างเชือกนี้นะครับอายุยังไม่ถึงหกสิบปีดีนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดประมาณนั้นนะครับการกินหญ้าของเขาสังเกตดูช้างเชือกนี้นะครับเรายังให้หญ้าที่เป็นเส้นหรือเป็นต้นได้นะครับเขาสามารถที่จะเคี้ยวอาหารแล้วก็หยิบเข้าปากได้ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะฉะนั้นถามว่าเกณฑ์ในการที่พิจารณาว่าเขายังอยู่ในกลุ่มช้างชราเนี่ยเพราะว่าให้เขามีโอกาสได้พักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นช้างเชือกนี้ก็ถือว่ายังหนุ่มหรือยังอายุน้อยกว่าช้างเชือกอื่นๆนะครับสำหรับเชือกต่อไปนะครับพังสอยดาวนะครับเป็นช้างที่มีอายุเยอะแล้วเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช้างที่นิสัยดีอยู่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้นะครับก็จะมีควานคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเดิมเนี่ยช้างพังสอยดาวก็จะเป็นช้างที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนั่งหลังใส่แหย่งเหมือนกันนะครับก็ทำงานมาหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับอยู่กับปางช้างแม่สามาก็ร่วมน่าจะสักสามสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับเดิมก็อาจจะเคยเป็นช้างชักลากไม้มาก่อนหลายปีมานะครับเขาก็เริ่มมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารนะครับการเคี้ยวอาหารไม่ค่อยดีเราก็เลยบรรจุเขาเป็นช้างที่อยู่ในกลุ่มช้างชรานะครับเราจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของขมับลักษณะของใบหูลักษณะของร่างกายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของการเป็นช้างชราแล้วนะครับ รอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊กเทปนี้นะครับเราก็ได้เห็นแล้วว่าหลักเกณฑ์ของการจำแนกหรือหลักเกณฑ์ของการบ่งบอกว่าช้างชราหรือช้างที่ควรที่จะอยู่ในเกณฑ์ของช้างชราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมีการแนะนำช้างชราที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีประวัติยังไงนะครับมีปัญหาสุขภาพยังไงให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับถ้าท่านผู้ชมมีอะไรที่จะเสนอแนะหรือมีคำถามนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้เทปนี้ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับรอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊กโปรดติดตามนะครับทาง The Chang Channel โปรดติดตามนะครับ